ลงแล้ว
อ่ะลงแล้วอีกนิดหนึ่งต่อเนื่องมันเก่งอ่ะเม็ดแค่นิดเดียว
อ่ะต่ออีกไหม
แค่นี้มันกินได้เลย
อย่าไปดูลูกเนี่ย
หญ้าหักขนาดนี้แล้ว
นี่นะครับนี่ครับน้องเฟซกำลังจะกินยาอยู่นะครับ
อึ๊บไปเลยลูกเผลอเลยครับ
เมื่อกี้ผมกินไปแล้วอึกหนึ่ง
รีวิวครับนี่เดี๋ยวไปลง YouTube เหมือนกันนะครับอ่ะนี่ปึ๊บ นี่ครับ
เอออึ๊บเออ อ่ะอย่าเพิ่งน้ำอย่าเพิ่งพอก่อน
โอเค
อึ๊บลงไปเลย
ผ่านไป2แล้วนะครับ
ตบมือแล้ว ตบมือให้เฟซเร็ว
อ่ะคืนไม่ต้องไปวงมันคืนไปเลยเออมันเล็กมันไม่มีการอะไรทั้งสิ้นมันลงคออย่างเดียวอ่ะหยุดน้ำก่อนเดี๋ยวมีอีก
ขึ้น ไปเลย อยู่ยังไงครับ นี่ครับ
หยุดน้ำก่อนมันเล็กลูกมันเล็กเนี่ยมันนิดเดียว
นี่ครับเม็ดที่ 3ครับ เม็ดที่3นะครับดูครับเป็นไงครับ
มันติดเดียวเองอ่ะ
ดูใจครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะลงไปลง YouTube นะครับกังฟูสู้สู้
เออได้
เร็ว
เออ น้ำเข้าไปยาเข้าไปติ๊กเลย
นี่ครับ นี่ครับ
มันเล็กนะลูกมันเล็ก
นี่คือเปลี่ยนชื่อจากเด็กชายยานกวีเป็นเด็กชายจอมลีลานะครับ นี่ครับดูนะครับต่อไปเขาจะกล้าหรือไม่กล้าครับตอนนี้1 นาทีแล้วนะครับ
มันมีสองฉายาเดี๋ยวจะมีเด็กชายกล้าหาญอีกอ่ะ
อ้าว
ถ้าเรากินหมดจะเป็นเด็กชายกล้าหาญ
ปึ๊บ เม็ดที่3แล้วนะครับ จาก1เม็ดแบ่งออกมา3ส่วนแล้วนะครับ4ส่วนแล้วนะครับ นี่ครับส่วนสุดท้ายครับ
นี่อ่ะถือดีแล้วหล่น
ส่วนสุดท้ายนะครับ
นี่
ตอนนี้เขาอยู่ที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอแม่สลองนะครับ เขากำลังจะกินยาเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการขับรถลงเขากันนะครับ
เหวี่ยงมากครับ
ซึ่งเป็นเขาที่ค่อนข้างสูงและชันมากนะครับ
เราเหวี่ยง
เขาก็ต้องกินยาเพื่อจะกันเมารถนะครับ เม็ดสุดท้ายครับโอ้โห ตบมือครับทุกคนตบมือหน่อยครับหรือไม่อยากตบมือให้น้องเฟซแล้วครับ
มือด้วย อมยิ้มเลยแล้วคือตะเพยคือตะเพย
โอ้ย เสร็จแล้วชูมือขึ้นด้วยนะครับ ชูมือขึ้นด้วยนะครับทั้งเอเค
อมไว้อมไว้
สุดยอด